อิงฟ้าวราหะ นางฟ้ามหาชนยื่นมือช่วยคุณพ่อไร้เงินซื้อยาให้ลูก สมฉายามหาชนอย่างแท้จริงสำหรับอิงฟ้าวราหะ นางงามและนักแสดงชื่อดังที่นอกจากความสวยภายนอกแล้ว เธอยังเต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจที่งดงาม ล่าสุดกลายเป็นกระแสซาบซึ้งใจในโลกออนไลน์ เมื่อเธอและทีมงานได้เข้าช่วยเหลือคุณพ่อรายหนึ่ง ที่ประสบปัญหาไม่มีเงินซื้อยาให้ลูก เรื่องราวเริ่มต้นจากเจ้าของร้านยา บ้านยาลูกหมูที่ได้แชร์เหตุการณ์สะเทือนใจผ่านโลกโซเชียล จนเป็นที่รับรู้ในวงกว้าง อิงฟ้าจึงรีบประสานทีมงานเข้าไปช่วยดูแลและช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยอิงฟ้าได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความแสดงความรู้สึกจากใจผ่านโซเชียลว่า ไม่คิดว่ารอยยิ้มและความสุขของผู้อื่นจะทำให้เรามีความสุขได้มากเหมือนกัน ความรักของพ่อสำหรับฟ้าก็ยังคงอิมแพคมากๆเสมอ และที่สำคัญขอบคุณพี่ออฟเจ้าของร้านยาบ้านยาลูกหมูด้วยนะคะ ที่แชร์เรื่องราวดีๆ แถมยังพาไปหาคุณพ่อด้วย ไปอุดหนุนพี่ร้านยากันได้นะคะ น่ารักมาก เอายิ้มหวานๆมาฝาก เรื่องราวดังกล่าวได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามจากแฟนคลับและชาวโซเชียล ที่ต่างซาบซึ้งใจในน้ำใจของอิงฟ้า ขอบคุณค่ะ